สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆมาชมน้องสาว ลาบปลานิลให้กินนะจ๊ะ
อืม
สูตรของเธอจ้าสวัสดีจ้าน้องสาว นี่จ้าน้องสาว <laughs> เธอก็จะลาบ
แล่ปลา
ขั้นแรก เธอก็เอาหัว ของปลาไปต้มก่อนจ้ะ แล้วก็ขอดเกล็ดออก แล้วก็แช่น้ำเกลือ เพื่อจะได้ไม่คาว แล้วเธอก็จะมาแล่เนื้อออกจ้ะ แล่เนื้อออกแล้วก็สับใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ
แล้วก็จะสับจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ ก็จะทำเลี้ยงพี่สาว
สับแล้วก็ซอยด้วยครึ่งนึง
ซอยด้วยแล้วก็สับจ้ะ ซอยก่อนแล้วค่อยสับ เนี่ยจ้ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งมีอีกจ้ะ แล้วเธอ นี่เธอก็จะนึ่งจ้ะ พวกนี้ก็จะนึ่งเอา เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็ เครื่องลาบจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ ก็ได้มา แล้วเธอก็แล่ออกมา เธอมีฝีมือ เธอก็ดูใน
ใน YouTube เหมือนกัน
YouTube นะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็เอามาทำให้แม่ทานแล้วแม่บอกว่าอร่อย เธอก็จะ ลองทำให้พี่สาวทานดูบ้างจ้ะว่าเป็นยังไง เนี่ยจ้ะ ส้มก็ไม่เคยชิมฝีมือเธอจ้ะ เดี๋ยว มาชมกันเลยจ้านี่ มาชมตอนต่อไปกันเลยจ้า
จ้ะก็อันนี้แล้วก็จะซอย
ช่วงนี้น้องสาวก็จะซอยก่อนนะจ๊ะ พอซอยเสร็จก็จะ คั้นเกลือจ้า หั่นเสร็จแล้วน้องสาวไม่สับนะจ๊ะ เธอบอกว่าเอาแค่นี้ก็โอเคแล้วจ้ะ ก็คั้นเกลือแล้วก็ใส่มะนาวด้วยจ้ะ แล้วก็จะคั้นหมักไว้นานกี่นาทีจ๊ะ
สัก5 นาทีก็ได้จ้ะ
5 นาทีจ้ะ สัก5 นาที เพื่อจะได้ดับกลิ่นคาวจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ
เอาเกลือใส่
เกลือแล้วก็คั้นแบบนี้จ้ะ น้องเธอก็ดูใน YouTube นะจ๊ะ ไม่ใช่สูตรของเธอจ้ะ เธอก็เลยมาดัดแปลงทำเองจ้ะ ก็เรียกว่าสูตรแม่แดงนะจ๊ะ สูตรนี้
<laughs>
สูตรแม่แดงจ้ะ
โอ้ยแม่ว่าแซ่บ ก็สุเสียตลาดมากก็เลยเฮ็ดให้พี่สาวกินสนุกจ้า
อ๋อจ้ะ5 นาทีผ่านไปแล้วนะจ๊ะ น้องสาวก็จะบีบเอาน้ำออกจ้ะ บีบคั้นก่อนแล้วก็บีบเอาน้ำออก แล้วก็จะนำไป ตั้งไฟทำให้สุกจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็จะ
เอาซุ่มนี้ก็เอาไปขัว
ใส่เครื่องปรุงทำลาบนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะหน้าของแม่แดงนะจ๊ะ แม่แดงกุ๊กส่วนตัวของพี่สาวจ้ะนี่จ้ะ <laughs> <laughs> เนี่ยจ้ะ ในช่วงนี้น้องก็บีบแล้วนะจ๊ะบีบ ชีก็เธอก็คั้น เพื่อหาก้างด้วยจ้ะถ้ามีก้างเธอก็เอาออกนะจ๊ะเพื่อนๆแต่ยังไม่เจอเลยจ้ะยังไม่เจอก็นั่น ก็เป็นข่าวดีนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวทำนี้เสร็จก็จะนำไปคั่วจ้ะ ในช่วงนี้ก็คั่วนะจ๊ะคั่ว ปลาที่ คั้นเมื่อกี้เนี่ยจ้ะ คั่วให้สุก นี่จ้ะ ส่วนนี้น้องก็ต้มหัวปลาไว้นะจ๊ะใส่ใบมะขามด้วยจ้ะนี่ใบมะขามอ่อน เนี่ยจ้ะ ลาบปลาแล้วก็
ผักมัน
สูตร ต้มปลาจ้ะ ก็ต้มธรรมดาบ้านเรานี่แหละจ้ะ ก็ใส่มะขามอ่อนใบมะขามอ่อน
แล้วไม่ต้องไปปรุง
เสร็จแล้ว ต้นใบมะขามอ่อนก็อยู่ตรงนี้นะจ๊ะก็เด็ดมาใส่ เนี่ยจ้ะ ในช่วงนี้น้องก็จะปรุงจ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวจะชิมดู น้องสาวก็จะลาบแล้วนะจ๊ะแล้วก็ใส่น้ำลงไปจะน้ำที่คั้นออก จากปลานั่นแหละจ้ะเธอก็ไปทำให้สุก สุกแล้วก็ไปทำปลาให้สุกแล้วก็เอามา
เข้า
พอสุกแล้วก็เอามาคลุกเคล้า ให้เข้ากันจ้ะแล้วก็จะใส่ พริกป่นจ้ะนี่จ้ะพริกป่นก็ใส่ลงไป ก็ไม่เอาเผ็ดมากเพราะว่าพี่สาวกินไม่เผ็ดจ้ะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไป ก็สูตรใครสูตรมันนะจ๊ะจะใส่มากใส่น้อยก็ แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะ แล้วก็จะใส่น้ำปลาลงไปจ้าใส่น้ำปลาลงไปแล้ว แล้วก็ใส่ ผงนัวลงไปจ้ะ
รสดีจ้ะ
เธอใส่รสดีนะจ๊ะไม่ได้ใส่ชูรสจ้ะ นี่นะจ๊ะ แล้วก็ มะนาวใส่มะนาวไปด้วยจ้ะ
มะนาวใส่
เอาใส่ไปนิดนึง เพราะว่าเธอได้คั้นน้ำ ไปแล้ว นะจ๊ะก็กลัวมันจะเค็ม เอ้ยกลัวมันจะเปรี้ยวนะจ๊ะเพื่อนๆโทษทีพูดผิด กลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะ อยากให้กลิ่นหอมออกนอกจอจังเลยจ้าเพื่อนๆจะได้กลิ่นกันทุกๆคนจ้า จ้ะ เสร็จแล้วก็ชิมเหรอหรือ
จ้ะ
ชิมก่อนใช่ไหม
เอาหอมใส่
เอาหอมใส่ก่อนแล้วค่อยชิมจ้ะเพื่อนๆหอมแล้วก็ หอมแดงแล้วก็ผักชีใบเลื่อยจ้ะไม่มีผักชีหอมนะจ๊ะไม่มีจ้ะ จ้ะ แล้วก็จะชิมดูว่าโอเคไหม นี่จ้ะ ชิมดู โอเค
แซ่บอยู่จ้ะ
โอเคแซ่บอ๋อแซ่บ เธอบอกว่าแซ่บจ้ะ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ
นะไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยจ้ะ ก็ตักเสิร์ฟได้เลยจ้ะเพื่อนๆ มามาจ้ะมาทานด้วยกัน สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มามาจ้ามากิน ลาบปลานิลฝีมือ แม่แดงด้วยกันจ้านี่จ้ะ ส้มก็มีข้าวเหนียวนะจ๊ะ มีข้าวเหนียวจ้ะ แล้วก็จะกิน ครั้งแรกนะจ๊ะฝีมือน้องสาวจ้ะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีต้มปลา ซดน้ำ จะได้ คล่องคอนะจ๊ะ ใส่ใบมะขามอ่อนจ้ะเพื่อนๆ ข้าวเหนียว คำโตๆ แล้วก็มีแตงกวาจ้ะ สูตรนี้อร่อยมากเลยจ้ะ แล้วก็มีหน่อไม้ หน่อไม้ต้ม เดี๋ยวต้องไปแล้วจ้ะเพื่อน ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ โชคดีมีความสุขจ้า บาย สวัสดีจ้า